เออ
บางคนมาผมไม่ได้
อะไรนั่น เนี่ย หวนอุ้ย เรียบร้อยตัวใหญ่เลยนะ อันนั้นคอกตรงนั้นเบอร์ นั่นแหละคอกเออ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวไหมนะ อุ้ยได้แล้วทุกคนเห็นแล้ว
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนฟิชชิ่งอ่ะ วันนี้บังเอียดมากับน้องเขา น้องเขาชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่ออาร์มครับ
สวัสดีครับ น้องอาร์มนะครับน้องอาร์มมีช่อง YouTube ด้วยนะทุกคน
นี่ครับ
ชื่อช่อง
คนเถื่อนพกเบ็ดครับ
คนเถื่อนพกเบ็ด เอฟ ซี เรียบร้อยพบคนเถื่อนพกเบ็ดวันนี้กับบังเอียดเซียนตีเบ็ดโอเคฝากครับติดตามช่องคนเถื่อน
พกเบ็ดด้วยนะ
พกเบ็ดด้วยนะครับทุกคนเขาก็ตีได้ตัวเติบๆไปนะของบังเอียดก็ตัวเล็กๆฉะนั้นวันนี้บังเอียดก็พาคนเถื่อนพกเบ็ด มาจัดช่อนไซส์ใหญ่ที่บังเอียดบอกว่าสิบโลสิบโลที่บังเอียดรอน้องๆคือไม่รู้ไม่รู้เลนหรือว่าช่อนหรือว่าจะดูอะไรที่แบบมันตูบมันที่น้องๆก็เคยเห็นในคลิปใช่ไหมมันตูบ แต่อันนี้บังเอียดพามือเจ้าชาญมามาตีเลย ได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะทุกคนและก็อย่างอื่นก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องบังเอียดด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่ารอก คันร้อยเก้าสิบเก้ากับสปินโนทุกคน เบ็ดกับสปินใครจะเก่งกว่าทุกคนมาพร้อมมาแล้วกดไลค์และตามรับชมทุกคนมา ทุกคนมามาดูบังเอียดล่อตรงนี้ก่อนไม่รู้จะกินไหมนะทุกคน เหยื่อที่เงียดจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้ทุกคน เอสเล็กเปรี้ยวเงียดตอบไปแล้วเดี๋ยวเงียดพออะไรไม่เห็น เอาเลยนะเดี๋ยวเราก็มาตัดงานนี้
สวัสดีครับ
ไม่รู้เบอร์ว่าไง
ผมคนเดือดนกเป็ด วันนี้มาตีปลาช่อนกับ กับใครครับวันนี้
บังเอียดเสียนตีแม่
นี่ วันนี้มากับบังเอียดครับ นี่บังเอียดพามาหมาย
ภาพกันแล้วทุกคนเอายังยัง ปลาช่อนถูบังเอียดว่า
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลย
ติดแล้ว ไม่รู้กัดไหมนะทุกคน แต่ว่าโรย น้ำขุ่นๆนี้น่าจะ มีปลาไหมไม่รู้ กัดไหมไม่รู้ให้คนเตือนตีเลยไหมโอ้โหมันเหยียดขึ้นต้นไม้นะทุกคน คนเตือนลงตีเลย
ได้บังได้เดี๋ยว
เพราะว่าเหนียวมันไม่ออก
ผมยังมีปัญหากับกล้องอยู่
จริงเหรอ
คือแบบนี้มันมันชอบค้างไงวะ
ธรรมดาเลย ธรรมดามันขึ้นนั้น ต้นหายหมดแล้วที่เหลือตรงนี้
นี่ นี่มากับบังเอียดนะครับ
อืม เอฟ ซี เรียบร้อย กลับบ้านเลยที่เจอปลา คนเตือนเออเงียบตัวแล้ว
บังกล้องนี้เหรอบัง
ลองนี้ เอาเลย เรียบร้อยได้ของเมีย ยังอยู่นิดเดียวมันก็จะคู่นะ ไม่ไม่อันนี้คือแบบเปิดเลือดก่อนนะแต่นี่ต้องไม่ตัวเล็ก เออไม่ตีต้องตัวใหญ่เลยก็ได้เลย โอเคเดี๋ยวบังเห็ดจะพาคนเถื่อนไปตีตัวเถื่อนไปนั่นดี ตอนนี้มึงเจอคอกนะทุกคนนะขึ้นอยู่กลางวังอ่ะ เนี่ยเนี่ยมาเร็วมาเร็วนี่นี่นี่คอกคอก ไม่รู้คอกน่าจะชนแหละหรือว่าจะดูวะ เนย
มองเห็นไหม มองเห็นไหม
ไอ้คอกนี้ดูไม่ค่อยเห็นวะ
อืม
นู่นคอกนู้นใหญ่กว่านะ
ใช่บางคนนี้
เดี๋ยวมึงจะตีให้ดูทุกคนดูมา เดี๋ยวไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะมึงอย่าตีนะ มาดูนะ เดี๋ยวน้องก็ตีไปสองลำมาแล้วเดี๋ยวว่า โอ้โหมึงเหี้ยเดี๋ยวมึงย้ายมาตรงนี้ก่อน โอ้โหต้องใช้เหยื่อวิ่งน้ำลึกไหมวะ เนี่ยพวกนี้ ใหญ่ไหม
นี่เหรอ บางทีก็อาจจะแตกมาฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ใช่ โอเคทุกคนไม้นี้ไม่น่าพลาด
มาดูกันมาดูบางที
โอ้วิ่งผ่านมาอย่างดีเลยครับทุกคน เรียบร้อย ลองอย่าดำน้ำดูอ่ะ
นี่บางเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่บาง ตีกลางโคกกัน
ไม่กัดเหรอ
ไม่เอาเลย
นอนได้ไหมนั้น
ใช่บางที่ได้โบหลังบ้านบางประจำตัวนี้
อ๋อเรียบร้อยทุกคนทำไมวะหรือว่าแม่มันไปได้แล้ว ไม่กัดเนาะ
นี่ไม่กลับมา
ไม่เป็นไรทุกคนมาเราย้ายเราย้ายนี่เราก็ได้ย้ายหมายมาที่แหล่งเด็ด เด็ดมากทุกคนดูดูหมาย บ่อนี้เขาบอกว่าช่อนสิบแปดโลเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบแปดโลจริงไหมอะไรอ่ะ
เฮ้ยบางเห็นไหม บางเห็นไหมลูกขวามุมนู้น
คอกเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยตัวใหญ่โอ้โห
ตัวใหญ่ปะ
เลนไหมตอนนี้เราก็เห็นไปแล้วนู่นทุกคน
อุ้ย
ไปน้ำเป็นทางไม่น่าไม่รู้ว่าช่อนมาเลนนะ
น่าจะ
เห็นว่าน่าจะเลน
ใหญ่เกิน
หมดแล้วนะครับ เหยื่อนี้เขาเรียกอะไรตัวเนี้ย
เออกบยางแอร์ไลน์มา
กบยางแอร์ไลน์นะทุกคน กับสนามบินสุวรรณภูมิช่วย ไปทุกคนมาดูกันที่ว่าบังเอียดกับน้องก็ใครได้ก่อนเอาอะไรดี เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะทุกคนเราได้ดูสองคนเลยนะ ไม่รู้เลยเอา ไม่รู้อะเอาที่ตั้งตั้งไว้ก่อน เร็วปลาเดี๋ยวเนาะเอาเร็วโอเคหมด
ยัง
เห็นยนยน
คิดถึงคิดถึง
ดีเห็นว่ามันอยู่นี่มั้ง
ไม่
โน่แต่ว่าโน่ใต้ปักปักโน่กระสินนะ
สีไม่ถึง
เฮ้ยลงไปถึงนะ ไม่ถึง
มันก็ที่ไหนวะ
โน่นถึง มันหนักพอ
ไม่เกี่ยวนะ
มันชอบเลย
ข้างล่างมีมันในนู้นไหมวะ
เนี่ยนี่มันคือความต้นอย่างนี้นะ เนี่ยนี่มันคือนี่ นี่เขามาเจอ
มันเป็นปลาติดขึ้นมาบนนี้นะ
เดี๋ยวบอกทุกคนมึงอย่าติดเร็ว ติดเชือก นอนนี่กัดแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ ไม่นอนเล่น บังลงไหมเดี๋ยวมีนะอยู่ตัวนึง
ไปทุกคน กัดหน้าแดงผมเนี่ยลองดูก่อนลุงให้ผู้เชี่ยวชาญดูก่อน
ข้างล่างมันมีหญ้าลงไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ลง
กัดเลย เดี๋ยวลากก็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 วันนั้นได้มาสามสิบแปดโล ใหญ่ใหญ่มาก ทุกคนเราตีลงบนพุ่มหญ้าแล้วมันตกลงมาปั๊บนึกว่าอะไรตก ก็ ไล่ โอ้ มันโอ้ ตกใจหมดเลยว่าช่อน ที่ไหนได้เลย เลยบ้างของมัน บอกนู้นก็ได้ นี่มาดูน้องก่อนก็ได้ว่าจะกัดไหมนี่เขาเขากี่ถมแล้วเหรอนี่ เออเรียบร้อย จะได้แล้ววันนั้น ร่องนั้นเลยนะน่ามีปลาชะโดนะ
เนี่ย
ร่องนั้นเลย
ไม่ไหนไม่ไหน
กัดไหม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อย่าวัดมาที่บักหลักหูบางอย่างนะ
แต่ว่ากลางคืน
เร็วเร่งทุ่งเร่งทุ่งได้มั้งไงแต่เนาะ
เราหนังเราหนัง ไม่ต้องนั่นนัดแน่นี่เป็นปีปี
อ๋อมันเนี่ยเลยผมมาตีช่วงเรากวนนู้นได้ตีกันนี่
อืม
แต่ว่าไม่มาตีไล่เดือนเลยกันนี่
แต่ว่าไอ้คน
วันนั้นเลยเลยมาตีเออ
ไล่ปีเดียวแต่ว่าเนาะเราตุ้งอยู่เลยตอนนี้พี่
โอ้ตัวเราเก่งพี่
ตอนนี้ยาวอยู่เลย
แต่ว่าถ้ามันไม่กินนี่แปลว่ามันอิ่มเนาะ
เราก็ไม่ไม่เคยยกหน้าไหนนี่เดี๋ยวว่าเอ้ยนอกจากมันก็มาตีไปไม่เหมือน
นั่นเลย นี่อะไรเนี่ยบางอย่างว่าถ้าว่าไม่กระยกหน้ามันนี่มันน่าจะกัด อย่าบอกนะเอ้ยใจเย็น นี่เราพาผู้เชี่ยวชาญมาเลย
เออ
ขณะข้างบ้านมึงเหยียดมึงเหยียดทุบมากินนี่มัน ตกได้ทุกวันเลย ผู้เชี่ยวชาญละลากปังอะไรนั่นเดียวเพียงเดียว
เล่นตัวนี้อย่างงี้
เออ
อยู่นั่นนั่นเลยเล่นนั่นนี่เลย
ไม่ไปไหนเลยตัวเนาะ
เอาตัวนี้
น่าจะอิ่มไหม
มันมันอิ่มแล้วมันกินปลาช่อน
ถ้าปลาช่อนหายเนี่ย
เลนนี่แหละ ใต้ต้นไม้นั้นเลยเนาะน่ากินนะ
กลางคืนนั่นนะ มันขึ้นจับเนี้ยเดี๋ยวจะออนไลน์ไม่เล่น
บุบบับบุบบับเนาะอืม
บุ้ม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 เลย
วังสวยจริงไงแต่ว่า อู้วังสวย มันต้องเอาขึ้นไม้น้องๆดวกตัวแล้ว
แต่ก่อนนั้นไอ้โยเน่แต่ก่อนนั้น ว่าอนยังนั้นเราไม่อยากไก่กินละเอาไปคว้าคอมันนั่นเลย
มัน ก็เราตกไม่ปล่อยก็เจ๊ก
ครับ เออเราลองโจ้เลยตัวดาวลูกแกงตัว
หันเลยวะเนี่ยเราอยากเลยกันนี่เราบ้าเทียดเลย
มันแก่โจ้กันอยู่แล้ว
<laughs>
ลูกใหญ่ตายเลย
เราก็อยากเห็นกันนี่ วันนั้นเราได้ตัวไม่กึ่งโลได้นะ
นะ
กลับได้ไป
โอ้เดี๋ยวเราก็ต้องนั้นตัวเป็นโลลูก
มาเนี่ยรถมันจ่อไปเนาะ
ลูกเกียดเอ้ยคนเราต้องลูกเกียด
เราเครียดเราเครียด นี่บางว่าถ้าเราไปรถมาโดนเนี่ยเนาะ
ขาวเนี่ย
พามา
นั่นเรื่องอะไรครับ
อ๋อตกใจหมดมันข้าวแล้วมันได้กินเนาะ
เดี๋ยว
หาอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็ว่าหลังๆนี้ไม่เอาเว้ยอ่ะเดี๋ยวว่า
อ่าลาบไปละ
ไม่ไม่แต่ว่าหน้าแน่เราต้องเป็นปีต้องปี
ต้องเปลี่ยนไปในนู่นเลยเนาะ
เราไม่ได้ตัวนึงเพราะว่าเราไม่ไม่ตั้ง
ใส่เดือนบางที
แต่เดือนเนาะ
กินกันใส่เดือน
เด็กมานั่งตกวันนั้นนี่น่ากันหน้าไหนกันเลยได้ตัวจอนตัวนี้กันเนี่ย
ตกเดือนนี่นะ
มันตกด้วยเลยว่าวันนั้นว่า งูเดือนหรืออะไร กินมันที่ตาย
เย็นมันคิดอ่ะ
เนาะ
มันกินเปนะ
มันเดี๋ยวกินเลยผมไม่รู้ใครตกใคร
เออ
วางก่อนมาผมไม่ได้
อะไรนั่น เนี่ย หวนอุ้ย
จอนดิ
เรียบร้อยตัวใหญ่เลยนะ ไม่รู้ตัวนะเดียวนะ
ลากเลยตัวนั้น
เออกัดไปไม่รู้ตัว
เนี่ยตามมาตรงนี้เลย
เออในคลิปนี่เห็นเลยนี่ตัวดำปื้ดเลย
เห็นไหมมัน
เท่าแขนได้นะ
ได้
เออ อ่ะเรียบร้อยทุกคนเริ่มทำการแล้ว มันมันยังไม่ออกมาทำการนะเมื่อกี้นะ ดอกแรกจัดไปแล้วหนึ่งดอกแต่ว่า มือเบ็ดเราคือเพลิน
ตกใจ
ลากเพลินตกใจ ลืมลงสายนะ ไอ้ไอ้ไอ้ มันตามมันเลยมันเห็นว่านะ
น่าจะตาม
แต่ว่ามันดูอยู่ เหลือเชื่อนะตัวดำปื้ดเลยเดียว เต้าโคเขน
ได้ได้ก่อน
เนี่ยในคลิปเห็นเลยในคลิป
ไม่ได้กล้อง
มันเห็นว่าแล้วอะไรอะไรที่มันตามมาถึงนี้ มันเป็นน้ำเป็นฟองเลย
ไม่ก็ได้อีก
ฝั่งนี้เลยที่ฝั่งนี้
ฮะ
เห็นว่าฝั่งนี้น่าลากกิน
ได้หรอครับ คือฝั่งนี้มันมีอันนี้
อ๋อมีไอ้นั้นนะแต่ว่ามันติดลาวนะ
ต้องมายืนตรงโน้น
มันมันตีสวนลาว หลวดเลยเมื่อกี้ลอยเลยนะ
เราไม่คิดว่ามันจะกันเลย
ใช่เราต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วครับมึงเห็นว่า
น่าว่า
เกือบไป เอฟ ซี เดียวเกือบได้เห็นปลาที่จริง ปลาผู้เชี่ยวชาญมา เอฟ ซี ตีไปแล้วโดนปากกาเจ็ดนี่ลำนี้ โอ้มีการกระโดดข้ามด้วยนะทุกคน ที่ขึ้นกองตรงนี้ปลาอะไร
ที่ไหนครับ
อันน่ะ
ร้อยตีเหยื่อเมื่อกี้ ไอตอนตีกบยาง นี่มันจะลงทำการได้เหรอฟังเลย
ฮะ
เลนจะลงทำการได้เหรอ
ไหน
อยู่ฝั่งนู้น
จริงเหรอ
ได้เหรอ
อ่ะ หรือว่าเราไปลากตรงนั้น
ตรงไหนวะ นี่ขึ้นอีก
ชนเหรอ
ได้บางช่อน
เอาไหม
ตีไปสู้เลยไปได้
เรียบร้อย เฮ้ยใจเย็น นะได้เลยคันโง่โง่ คันโค้โค้ไอ้พี่
ลงแล้วบางก็ลงแล้ว
ฮะ โอ้ย เอฟ ซี ตัวตืบ
มีลูกกัดปลาอะไรอยู่
มันลงไปกัดปลา เอฟ ซี เอาตีไปตีใต้ต้นไม้เลย
ยังไงวะ
อันไหนที่ขึ้นเดียวเออ หยบใต้ต้นนั้นเลยเห็นว่านะ เรียบร้อยกระตื้อ นอนนี่ก็ดีกันนะพอดึงนี่หวยเลยนะ
ใช่ นิดเดียว
โรยเรงนิดเดียวลอยมาแล้วนี่พี่
ถ้ามันไม่กระโดดอ่ะมีติดได้บาง
อืมเพราะมันกระโดดแล้วหลุดเลยนะ
กระปากกระโดด
นั่นตีไปพุ่มใหญ่นู้แล้วลากผ่านพุ่มเล็กนั้นมา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ตีถึงไหม โอ้โห เอฟ ซี
อุ้ยเลนบางนั่นขึ้นมาเลย
อ๋อ มันมาแล้วจริง เอฟ ซี มันกลับไปที่เดิมเนาะ
น่าว่า
รังมันแน่เดิมเห็นว่า รู้เลนนั้นยับเหยื่อเดียว
อย่ากัดนะ
มันกัดด้วย
กัดนะ
ของมังเอียดนั่นตัวเต้าแขนเอ้ยตัวเต้าเข่งเห็นไหม
อะไรเหยื่อน่ะวะ
เลนนั่นเลย
เลนอ๋อ
ที่ในคลิปมันสองสามล้านวิว
อ๋อไอเดีย
เออที่ไปเลยอ๋อน่าไปแล้วนู่นเป็นน้ำเลยนู่น
ตกใจกลัวมาใช่ไหม
วิ่งเลยมังเอียด
เออเป็นเราเราก็วิ่งอ่ะ
อืมมันตามมา นู่นทุกคนนู่นไปเป็นดาวแล้วนู่นปลาช่อนยักษ์ทุกคน เราต้องหลอนน้องๆไว้ก่อนบอกว่าปลาช่อนยักษ์ที่ไหนได้เลยนะพี่ หามันได้โอกาสสักสิบแปดไม้เลยถ้าไม่ได้เราย้ายไม้พี่ สิบแปดไม้เฮ้ยกัดเหรอ
ไม่เอามา ไอ้เหยื่อมันถึงพื้นนะ
เขียดสดนั้นเขาเห็นเขาตีกันดีแดงนะ
มันกัดดี เดี๋ยวนี้ไม่รู้หาที่ไหน ปกติเวลาไปก็เขาหาตั้งไว้ให้บาง
อ๋อ
ไปด้วยกันอ่ะ
ไม่ยับแล้วหลับแล้วรา มันมันไม่เห็นว่าหลับแล้ว
น่าจะลาแล้ว
ไปปลายปากปิ้นไปแล้วรา ไม่เป็นไรน้องๆเออ ไม้นี้ไม่ได้เราไปไม้อื่นเรา ฝนตกไปปิบ ไปเลยไหม โอ้โหดิดไปแล้วทุกคน บึ๊บ ไม่เอาครับทุกคนโอเคสวย ย้าย ตอนนี้เราก็ยับมาแล้วสองวัง ผลปรากฏว่า
ไม่ได้
ลาวนี่เออไป เงียบพาไปหมายเออลาวไปตามไหม ตอนนี้เราพาน้องเข้ามา ที่หมายโคก ช่อนสองโลเอาไหมลาวเงียบ ลองเลยดิเจอโคกยัง มันจะเจอไหมล่ะฝนตกตก
เฮ้ยนานเร็วไหมบางนี่บาง
ไม่นานไม่นานล่าสุด
ไม่นาน
สามปีที่แล้ว น่าจะโตหมดแล้วไหม
น่าจะโตมาแล้วใช่ถ้ามันลูกพ่อมันตัวแม่มันทิ้งลูกอะ
แต่ว่าเหยื่อนอนนะมันเห็นว่าน่าจะ กัดนะ พอไม่มีใครลากเหยื่อนอนนั่น
พบไหม
ฮะ กัดเหรอ
ไม่ได้เนี่ยมันมันมีฟองปลาแล้วอยู่ตรงนั้น
เออนั่นแหละเจคอกกับมึงเห็นว่าอันนั้นคอกตรงนั้นเบอร์ นั่นแหละคอกเออ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวไหมนะ อุ้ยได้แล้วทุกคนเห็นแล้วไหมบอกเลี้ยว จนสองโลเฮ้ย ไอ้เย่เย่เย่ บอกแล้วว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันอู้ลูกฟอง
นู่นทุกคนนู่นฟองเตกเลยมันจะเอาอีกไหม
ไม่แน่ไม่แน่ถ้ามันหลง
ถ้ามันดุดนะถ้ามันดุมันเอานะ
ใช่ถ้ามันหลงลูก
หวัดเบาเกินไปหรือเปล่า
เทคนิคใหม่เทคนิคใหม่ใหญ่เลยฟังเมื่อกี้
ใช่ตัวไม่ต่ำกว่าโลนะมึงเห็นว่านะเฮ้ย
ไม่ต่ำกว่ารูแน่มั้ง
เพราะว่าบางหมัดเคย บางหมัดเคยมาตีแล้วนะเบ็ดไอ้นู้นเลยนะเบ็ดลาแบบนี้เลยนะเบ็ดเปิดเลยนะ
เปิดเลยวะ
ใช่ตัวนี้แหละ ไปไหนลูกเด็ก ตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย นั่นก็สลามแล้วมัน อ๋อเปลืองมัน ไม่รู้มันเอาอีกไหมนะแต่ว่านะ
ตัวใหญ่
แต่ว่าไม้ไม้แรกมันเอาเลยเลยไหม
เอาเลยฟังมาเดียวเลย
เรียบร้อยเปิดเบ็ดเปิดแล้วไงล่ะ บ้างมาจะล่าใจแบบนี้นะกันวัดเบาไง
ปกติก็วัดบอลไปฟังแถวแถวหลังข้างหลังอะ
ไม่มึงเห็นวัดหมดแม็กเพเลย อันตามึงเห็นได้เดียวไม่เหลือ เสียดายแล้วแหละนั่นนั่นเอ๊ะเสียเบ็ดโคเลยเดียว
เดี๋ยวได้ รู้ว่าใหญ่แล้วว่าเซตเบรกเมื่อกี้อะไม่รู้มันเอาไม่เอามันไม่ไม่หลุดอะ
อ๋อ มึงเห็นว่ามันไม่เอาแล้วแหละ
เราว่ากัน
มันน่าจะโดนไปเต็มๆแล้วแหละมันมันมาแล้วนี่เมื่อกี้หน่อยนะแล้วมันบัดใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกกอกไปไหนแล้ว
นี่มันอยู่ยังอยู่
ลองเปลี่ยนนอนดูมีนอนตัวอื่นไหม
นี่มัน
เออลองดูลองดู เพราะว่านอนตัวนั้นมันไม่กัดแล้วแหละ
เราเองก็ตีนี่
ใช่มันระแวงฉี่แล้วแต่ถ้าเราเปลี่ยนเหยื่อใหม่มันกัดแน่นอนนะสิถ้ามันไม่เจ็บนะแต่ถ้ามันเจ็บมันจะไม่กัด
แต่ว่าถ้าถ้ามันติดได้บางแถวบ้านอ่ะมันแบบ เว้นไว้ก่อนสักแป๊บนึง
มาใหม่ ตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ไหม
เออจะแบบนั้น ของมึงเห็นไม่เลยมึงเห็นซ้ำทั้งวันเลย ซ้ำจนว่าเรายอมเลยทุกคน มึงเห็นมาตีกบนะคอกนี้ไม่กัดเลยไม่เคยกัด
เรานั่น มันเป็นจริง
อ่าคอกอยู่กลางวังเลยนะทุกคน มันก็อยู่แต่ที่คอกมันแหละเพราะว่าแม่มันดุแม่มันหวงคอก
น่าตัวใหญ่มากอ่ะ
เย่ยเลยมึงเห็นว่าเอาตา ขนาด ลากมาไม่ค่อยขึ้นนะคิดดู เอฟ ซี กัดดังตึกไปนะ ยอมแล้วนะ
เราต้องยก
ตีไปตรงอื่นดูก่อนก็ได้ น่าจะมีคอกเดียวแหละตัวเดียวแหละเนาะในนี้ มันเด็ดกว่าเพื่อนแล้ว
น่าเจ็บปากอย่างนี้ครับ
ฮะ
เนี่ยมันมันน่าเจ็บปาก
เจ็บแล้วแหละมันบอกว่าผมไปหยบก่อน อะไรอ่ะ อ๋อตกใจหมด ลองลากฝั่งนี้ดูดิ นี่นี่ฝั่งนี้ริมนี้ โอเคทุกคนเราพักรอบไว้มันก่อนอะไรตรงนั้นน่ะ ขึ้นขาวมันเหงื่อ เหงื่อดุดใช่ไหม
ไม่เอามา
ปลาเหรอ เห็นว่าปลาแหละ ไม่แน่อาจจะเป็นแม่ช่อนนั้นแหละแต่มัน วิ่งออก ไม่เอาเจ็บปากแล้วสิ ไปย้ายใหม่ พาเข้าในดีกว่า ตีกบดีกว่าพี่เออไป นั่นนะ มึงเห็นว่ามันอยู่ขอบนี้ ขอบต้นไม้นี่ ที่มึงเห็นตีที่มึงเห็นได้นะ เอันนะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้กัดอะไร
กัดปีเดียว
ขึ้นมาพอดีไม่รู้กัด
อ๋อไม่รู้มันขึ้นมาบ่อยน้ำไหมล่ะ อันไหนเออขอบอันไหน ที่มึงเห็นตีที่มึงเห็นได้ แต่ตรงนี้มีรังต้อด้วยนะไม่รู้มันไปไหนได้ยังนะตัวนะ เพราะนั้นมึงเห็นตีรังต้อต้อยิกมึงเห็นวิ่งแค่ตาย
ไม่เหยียบมาก
ไม่เด็ก เอฟ ซี เอ็มเห็นเช็ครังต้อก่อนนะ เอฟ ซี เพราะว่าก่อนหน้านี้มึงเห็นมาตีผังรังต้อมึงเห็นวิ่งกับเด็ก
คือเบี้ยว
เนี่ยเรามาตีขอบนี้ดูนี่น้ำล้นนี่ ไม่มีแล้วนะรังต้อน่าจะบินแล้ว เอฟ ซี
น่าจะไปแล้วนะบางนะ
ใช่ต้องไปได้แหละถ้าไม่ไปก็เราไปก่อน
เราไปก่อน
ขอบนี้มึงเห็นว่าหน้าขอบเอาละ
แบบนี้
เออ เออตีเออใช้ได้สวย ตีแม่นดีนะทุกคน มันน่าจะขึ้นมานอนเล่นน้ำนะเห็นว่านะ
นี่นี่
ตุ๊บ
เนี่ยเลาะสวยแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วสวยแล้ว ที่เหลือก็ หรือว่าเราต้องไล่ไปข้างหน้าเลยนะ ไล่ไปเรื่อยๆสุดไล่สุดรองเลยนะ
ลองไม่ตีนะ
ไม่ต้อง เงียดคน ถ่ายไปก่อน
สาระเกีย
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าชนขึ้นแล้ว
กลางน้ำมัน
ชนเหรอชนไหมมึงเห็นว่าชนนะตัวนั้นนะ
กลางถึงกลางเนี่ย
ไม่ทันแล้วแต่เห็นว่า มันดำหายไปแล้ว อืมเนี่ย action ดีมากทุกคน ออก action ดีมาก
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
ฮะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
เข้าได้เข้าได้
เข้าได้
ค่ายไหนอะ
นะใช่ เด็กเด็กบาร์เอไลน์
ราคาตัวเท่าไหร่
เอ่อกล่องหนึ่งมีสามตัวสองร้อยบาทสองร้อยสองร้อยบาท
อ๋อไม่แพงไม่แพง เอาตีไปให้ไกลที่สุดที่เราตีได้เลยดิ ดูทุกคนว่ากี่เมตร โอ้โหบังเอียดเช็คลายแล้วก็น่าจะประมาณสิบเมตร เอฟ ซี เห็นน้องๆบอกว่าสิบเมตรบังเอียดก็สิบเมตร
สามสี่สี่นะบังเอียดว่า
กี่เมตรอ่ะ
สามสามสิบสามสิบ
ไอ้ เช็คจากสีรอกแล้วใช่ไหม สีเช็คสีเช็ค เดี๋ยวเราก็ดูตอนนั้นดีกว่า เอฟ ซี นะ นี่ทุกคนเปลี่ยนหมายแล้ว แต่ว่าน้ำลึกนะเห็นว่า
น้ำเรื่อง
น่าจะเล่นหนอนนะ ใช่เพราะว่าถ้าที่ว่าแดดออกมันจะมีลูกโคกที่เห็นมาตีนะ เอฟ ซี นะ ให้เมียก็ตีแล้วก็แม่โคกก็ดุด้วยนะ แต่ช่วงนั้นคือตีไม่ค่อยเซียนนะ ก็เลยไม่ได้ตัว
นี่ไม่พลาดใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นหนอนดูว่าจะได้ไหมเอาแล้วนะครับหนอนไม้เล็ก แต่ว่าหนอนจัดลูกโคกไปแล้วสองรอบเมื่อกี้หลุดหมด เอฟ ซี น่าจะมีช่อนใหญ่นอนอยู่ใต้ข้างใต้ล่างนะ
หวังให้มันเป็นแบบนั้นนะ
ถ้าฝั่งนั้นเมื่อกี้ไงทุบฝั่งนี้ลาว ทุบได้ทำฝั่งเลย
ว่างวางตรงนี้เหรอ
ว่างเออมันใหญ่นี่มันที่มันเยอะ มันอยู่ที่เรานี่ว่าขยันตีไหม แต่ถ้าตีโดนที่มันนอนก็บับเดียวมันเห็นว่ามันกัดเลย
ใช่ไม้เดียวเลย
เอ้ย เมื่อกี้ที่เสียดายที่ไม้เดียวเลยเนาะลากไปเลยปืด
เกือบถึงแล้วอะ
แต่เสียดายบางนู้นนกคอกตั้งสวยยังไม่กินเนาะ
ใช่
ไม่ตามเลย
ไม่เงียบหรอ
วันนี้อากาศดีทุกคนปลาก็เลยไม่กิน